เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีคุณทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หกสิบสี่ หลวงพ่อยังคงอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะ ในป่า จะมีกระต๊อบชาวบ้าน เล็กๆอยู่ห่างกันเหมือนพระธุดงค์ ที่เมืองไทยมากเลยนะเหมือนป่าป่าที่เมืองไทยมากเลย อยู่ห่างกันเงียบๆทุกคนที่นี่ก็มีความพอใจ กับชีวิตที่เรียบง่ายนะไม่ค่อยมีคน ฝันใฝ่ ถึงความ หวือหวือหวาหวาอะไรกันนะ ทุกคนก็พอใจกับความเรียบง่ายของชีวิตที่ว่า อยู่กัน สามสิบแปดคนต่อหนึ่ง ตารางกิโลเมตรไม่แออัด ไม่ไม่ต้องแย่งกันแล้วก็ ระบบ การดูแลสุขภาพดี การศึกษาดีนะสวัสดิการอะไรดี เป็นปฏิจจสมุปบาทที่ไม่กลับมาเกิด ตอนที่แล้วผ่านไปเรื่องวิปัสสนาญาณ สิบสองนะแบบย่อๆนะ ซึ่งก็เกี่ยวกับ อริยสัจสี่โดยตรงนะซึ่งเป็นสายปัญญา การเห็นอริยสัจสี่ในมุมไหน ก็สามารถหลุดพ้นตรงมุมนั้นได้ทั้งหมดนะถ้าเข้าใจ ว่าอุปทาน ที่เข้าไปยึดกับทุกขลักษณะในธรรมชาติที่ว่าทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์นี่แหละ แล้วก็มาจากตัณหาตัณหาดับ อุปทานดับภพชาติก็ดับอย่างนี้นะ โครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้างหลัก สำหรับผู้ ที่ตั้งใจไม่กลับมาเกิดนะ เวลามาแยก เจรไน โครงสร้างของ วิปัสสนาสิบสอง หรือปฏิสุบาทในแต่ละหัวข้อนะคือทีละหัวข้อในหมวดอายตนะหกอย่างนี้นะ ก็จะสามารถเห็นชัดได้ง่าย จากจากโครงสร้างใหญ่ๆที่ อาจจะกว้างๆลองมาดูโครงสร้างย่อยๆ อย่างข้อที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณนี่ใช่ไหม อย่างหลวงพ่อจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับอายตนะแรก ง่ายๆก่อนนะคือหูกับเสียงอย่างนี้นะ อย่าง หูกับเสียงเนี่ยมันก็เป็นส่วนของรูปใช่ไหม หูเป็นรูปธรรมเสียงมันก็ยังสามารถ มีเครื่องมือจับต้องได้ว่ามันเป็น vibration ก็ยังเป็นเป็นรูปธรรมนะ กระทบกันก็ทำให้เกิดโสตวิญญาณใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นนามธรรมนะก็จะเป็น ส่วนของนามกับรูปอยู่ดีนะที่ชื่อว่านามรูปปริเฉทญาณ เรายกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวกับชีวิตประจำวันนะ ดังนั้นข้อที่สองในเรื่องของปัจจยปริคหญาณ <coughs> อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของ โครงสร้างของนามรูปเหล่านี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องเดิมนะ เช่นอวิชชาไม่รู้ว่า ไม่ใช่หูหรือไม่ใช่เสียงมันเป็นอื่นนะ ก็เลยเอาเสียงเนี่ยมาปรุงสังขารเป็นวจีสังขารเนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เอาเสียงมาปรุง วจีสังขาร คนพูด เพราะมีไหมปรุงปุญญาภิสังขารก็มีนะ พูดเรื่องการทำบุญพูดเรื่องสิ่งที่ดีงามพูดเรื่องธรรมะพูดเรื่องความเมตตา พูดเรื่องการทำทานนะพูดเรื่องการเจริญปัญญาอย่างนี้ก็มีนะ เอามาพูดเป็นอปุญญาภิสังขารมีไหมที่ปรุงแต่งร้ายก็มีนะ พูดจาโกหกหลอกลวง หยาบคายทำให้ เกิดความเศร้าหมองก็มีไหมนะอันนี้ก็จะเห็นภาพเลยนะ กับชีวิตประจำวัน นี่แหละคือจุดคือจุดพลาดที่หลวงพ่อบอกเสมอถ้าอวิชชามันพลาดตั้งแต่ข้อแรก คือมันไม่รู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่หูหรือไม่ใช่เสียงเนี่ย มันก็จะเริ่มปรุงแล้วมันนี่ เป็นความคุ้นชินนะที่ตื่นเช้ามาก็ สังขารมีชื่อว่าสัญญาเจตนาความจำเสียงก็จะเข้ามาคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้น ไอ้ตัวเจตนาก็จะเข้ามาเติมแต่งปรุงดีปรุงร้ายกับเสียงตามความคุ้นชินนะ บางคนก็คุ้นชินที่จะวิตกกังวล หวาดกลัวมองโลกในแง่ร้าย ก็อาจจะเอาเสียงที่ได้ยินเมื่อวาน มาเติมเจตนา ด้วยความวิตกกังวลแล้วกันนะเขาจะโกรธเราไหมพูดไปอย่างนี้จะมีปัญหาไหมอันที่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เสียงตั้งแต่ตั้งแต่แรก <coughs> หรือเมื่อปรุงแต่ง วจีสังขารหรือปรุง ความคิดเกี่ยวกับเรื่องเสียง จากความจำเรื่องเสียงเห็นไหมก็จะเห็นภาพนะ วิญญาณก็จะเข้าไปรับรู้ไอ้การปรุงแต่งนั้นทันทีก็จะเป็นอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณรับรู้ไอ้การปรุงดีปรุงร้ายแล้วก็ส่งผลสู่สุขทุกข์นะ นามนามกับรูปก็มีสุขทุกข์จากจากที่การปรุงดีปรุงร้ายกับเสียงนี่นะ ยกยกตัวอย่างที่เราเห็นกันง่ายๆนะวิตกกังวลกับคำพูดที่พูดไปแล้ว ว่าเสียงนั้นพูดไปก็จะโกรธไหมอย่างนี้นะ เขาจะไม่พอใจไหมพูด ไม่ถูกใจก็หรือเปล่าหรือเขาพูดมาจำเสียงเหมือนกันนะปรุง ว่าเขาพูดผิดเขาพูดไม่ดีนี่เป็นต้นก็จะเกิด ตัวนามธรรมที่เป็นทุกข์ ความจำ เรื่องเสียงเจตนาเรื่องเสียงผัสสะและการทำในใจเรื่องเสียงรูปธรรมก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนกันนะแค่จากเรื่องเสียงเรื่องเดียวนะ นามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมีก็ยังคงเป็นมั่นหมายว่าเป็น เป็นหูเราเป็นเสียงเขา หรือว่าเป็นโสตวิญญาณของเราเห็นไหมนี่มันจะพลาดทั้งระบบเลยนะ จริงๆเสียงมันไม่ใช่เสียงตั้งแต่แรก <coughs> พอโสตวิญญาณของเรา มันก็ตามมาทั้งหมดแล้วนะทำให้เกิดผัสสะ ผัสสะในเสียงว่าเราผัสสะในเสียงใช่ไหม แล้วก็เกิดเวทนา จากเสียง ที่ที่ปรุงขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์ ทุกขมสุข เกิดเวทนาจากเสียงก็เกิดตัณหาในเสียง <coughs> อยากให้เขาพูดอย่างนั้นไม่อยากเขาพูดอย่างนี้เขาน่าจะพูดเพราะ เขาไม่น่าพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ก็จะเป็นทั้งกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแค่จากเสียงนะ <coughs> อุปทานก็ยึดมั่นว่า มีเขาเป็นคนพูดอยู่ในรูปในเวทนาที่ทำให้เกิดสุขทุกข์จากเสียง จำเสียงใช่ไหม ว่ามีเขาอยู่ในความจำเสียงทั้งที่เสียงมันดับไปแล้วนะเห็นไหมตัวนี้นะที่มันละเอียดมากเลยนะ จำเสียงว่าเป็นเสียงเขาเนี่ยมันสัญญาวิปลาสนะ <laughs> เขาพูด ดีพูดไม่ดีก็คิดถึงเสียงอันนั้นปรุงแต่งชอบชังปรุงดีปรุงร้ายเห็นไหม ก็จะเกิด อุปทานที่มั่นหมายว่าเราได้ยินเสียงเห็นไหมรวมเป็นอุปทานขันธ์ห้าไหม มีเครื่องมือในการก่อกรรมอย่างทีนี้แค่จากเสียงนะ เห็นไหมแค่จากเสียงก็จะก่อกรรม ยึดว่าเขาพูด ไม่ดีเขาพูดดูถูกเขาพูดเหยียดหยาม อันนี้ในแง่ไม่ดีนะในที่ถูกปาทานเกิดความคิดความเห็นนะ ที่จะยึดมั่นในศีลพจน์ว่าต้องปฏิบัติอย่างนั้นต้องปฏิบัติอย่างนี้ถึงจะถูกก็แล้วแต่ มันก็จะมีการออกมาก่อกรรมอุปทานทำให้เกิดภพนี่แค่ก่อกรรมกับเสียงก็มีแล้วนะ ที่ยึดว่าเขาพูดผิดเรา มีความเห็นถูกกว่าเรายิ่งใหญ่กว่าเขาต่ำต้อยกว่า เขา ป๋องแปงอะไรกันตามภาษาชาวโลกนะ <laughs> ป๋องแปง เรา อะไร ปึกปักอะไรก็ว่ากันไป ก็ไปก่อกรรมกันก่อกรรมวจีสังขาร มีทิฏฐิมีมานะเหยียดหยามกันด้วยทิฏฐุปาทานอะไรนะหรือจะยกย่องให้เกียรติสรรเสริญอะไรกันก็ก่อกรรมเท่านั้นทางวจีกรรมจากเสียงเห็นไหม วจีกรรมจากเสียงถ้าก่อกรรมจากเสียงในแง่อกุศลกรรม พูดด้วยความโลภพูดด้วยความโกรธพูดด้วยความหลงมีมานะจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็เกิด ทุกขเวทนาใช่ไหม เป็นเป็นต้นนะในการเกิดของขันธ์ก็ หน้าตาก็จะเศร้าหมองเกิดทุกขเวทนาจากเสียง ที่ไปก่อกรรมมา ก่อเสียงลมพัดมาไปไกล <laughs> ก่อรูปที่เศร้าหมองจากการก่อกรรมกับเสียงที่เป็นโลภโกรธหลงนะเกิดทุกขเวทนาความจำที่เศร้าหมองความคิดที่เศร้าหมองวิญญาณที่เศร้าหมองที่เกิดไหม ไม่ได้ไม่ได้มีคนเกิดนะตกลง การเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้มีคนเกิด หรือไปก่อกรรมดีเรื่องศีลพจน์ก็พูดกัน เรื่องธรรมะ ก็เกิดนะก็เกิด เกิดหน้าตาที่สดใสสุขเวทนาความจำที่ดีความคิดที่ดีวิญญาณรู้ที่ดีก็เกิดนะเป็นกุศลอกุศล การเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้มีใครเกิดนะ เช่นหลวงพ่อยืนอยู่ตรงเนี้ย เอ่อ ก่ออะไรดีล่ะ เอาก่อกุศลกรรม ก็ได้นะอย่างเช่น คิดบวกมองโลกในแง่บวก เสียงนกร้องเพราะดีนะมีความเมตตา กรุณาต่อนกแถวนี้แล้วกันนะต่อสรรพสัตว์มาดูเก้งกวางแถวนี้ นะมีก่อกรรมที่เป็นกุศลก็เกิดไหมเป็นเมตตากุศลนะ ก็เกิดหน้าตาผ่องใสเกิดสุขเวทนา ความจำที่ดีคิดดีไหมคิดบวกนะคิดบวกรับรู้เรื่องที่ดีอย่างนี้แต่หลวงพ่อเกิดหรือเปล่าไม่ใช่หลวงพ่อเกิดไม่เกิดจากการก่อกรรม เห็นว่าปฏิจจสมุปบาททุกทุกตอนเนี่ย ไม่ได้มีใครเกิดตั้งแต่แรกเลยนะข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะ งั้นโครงสร้างต่อไปที่จะเห็นต่อจากวิปัสสนาญาณ ก็คือในเรื่องของ นอกจากนามรูปปฏิเฉทญาณดังกล่าวแล้วปัจจยปริคญาณจากเรื่องเสียงนะเอาเรื่องเสียงเรื่องเดียวนะ สัมมสนญาณก็เห็นเสียงเนี่ย ในโครงสร้างของปฏิบัติจากเสียงทั้งหมดเนี่ย ไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ตัวตนก็ได้มาสามญาณ แต่พอจะแบ่งเป็นทีละสามนะจะได้จะได้เห็นง่าย ในในญาณสิบสองเนี่ย ซึ่งทุกตอนอย่าลืมนะว่าสามารถเห็นสัจสี่และบรรลุมรรคผลนิพพานได้ทั้งหมดนะไม่ใช่ต้องไปรอให้ถึง ญาณที่สิบสองหรือญาณที่สิบหกก่อนนะนี่ก็จะเห็น ญาณที่สี่ปีปีชายานเห็นความเกิดดับเสียงเกิดดับไหม ใช่หลวงพ่ออำนาจเกิดดับไหม โสตวิญญาณใช่โยมเกิดดับไหมก็ไม่ใช่นะ วีปีชายานเห็นความดับไป ในญาณที่ห้า ทุกทุกขณะมันดับไปไหม แสงอาทิตย์นี่มันเท่ากันไหม อุณหภูมิแต่ละขณะดับไหม ดับแต่ละขณะนะไม่ได้คงที่เสถียรเลยนะแต่เสียงเห็นความดับไป เห็นไหม แล้วก็จะเกิดอะไรล่ะ เกิดเห็นการปรุงแต่งเนี่ยเป็นเป็นของ น่ากลัวนะเหตุปัจจัยที่มันไม่ใช่สิ่งที่จะน่าหลงรักหรือน่ายึดเลยเห็นไหมก็จะเป็นญาณที่หกเนี่ยพยายาน แบ่งเป็นอีกสามนะแบ่งเป็นอีกสามก็เห็นโอ้ ไอ้เรื่อง สังขารเหตุปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยถ้าไปก่อกรรมกับมัน <laughs> มันมีโทษตามมา ซึ่งอาจจะไปพลาดไปอบายภูมิหรือไปยึดมั่นในใน แบบใดแบบหนึ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว มันเห็นโทษนะเขาเรียกอถีนวญาณนะในญาณที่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 เจ็ด แล้วก็จะเริ่มเห็นความเบื่อหน่าย ในโลกของความปรุงแต่งเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะเพราะยกตัวอย่างเรื่องเสียงเรื่องเดียวนะ โคตรน่ากลัว ไอ้ไอ้การที่จะเอาเสียงมาปรุงแต่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเห็นไหม อถีนวญาณนะก็เบื่อหน่ายโลกของความปรุงแต่งแล้วก็หาทางออก คุยกันนี่ไม่ใช่หาทางเข้าไปเอาเรื่องนะหาทางออก จากการที่จะปรุงแต่งเรื่องเสียงตั้งสติไว้อย่างนี้เห็นไหม หาทางออกไม่ไม่เข้าไปเอาเรื่อง อันนี้ก็จะได้มาอีกสาม สามญาณนะ ก็เป็นเป็นเก้าแหละ ญาณที่สิบมันก็ทวนเข้าไปดู ได้ยินเสียงปั๊บปรุงแต่งปั๊บไม่เอา เรียกปฏิสังขารญาณนะ จะปรุงโต้ตอบปรุงต่อสู้ปรุงขัดแย้งไม่เอาดีกว่าเสียงมันไม่ใช่เสียงเห็นไหมถ้าเข้าใจอย่างนี้นะ แล้วก็ ญาณที่สิบเอ็ดสังขารุเปกขาญาณ ก็วางใจเป็นกลางต่อไอ้การปรุงแต่งเสียงทั้งหลายนะจะเป็นเสียงนกร้อง เสียงคำพูดของคนฟินแลนด์ภาษา ก็จะแตกต่างมันจะเป็นภาษาคล้ายไวกิ้งก็ฟังดู ภาษาชาวเกาะนี่จะคล้ายกันนะกับพวกเมารีกับพวกอะไรนะออกสำเนียงคล้ายกันพวกตาฮิติเพราะว่าเป็นพวกชาวเกาะเหมือนกัน แต่รู้เรื่องไหมเขาพูดเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องหรอกนะ เห็นไหมมันก็วางใจเป็นกลางต่อไอ้วจีสังขาร หรือเอาเสียงมาปรุงแต่งต่างๆเสียงนกร้อง เสียงเก้งกวางเสียงกบเขียดอย่างนี้เป็นต้นนะวางใจเป็นกลางต่อสังขารเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ในญาณที่สิบสองมันก็จะเข้ามาโครงสร้างเดิมก็คือ เห็นสัจสี่ถ้าเข้าไปยึดมั่นว่า มีตัวตนเป็นเจ้าของเสียงอยู่มีรูปนั้นเป็นเจ้าของเสียง มีเสียงนั้นทำให้เกิดสุขทุกเวทนาเขาเป็นคนพูดเราเป็นคนได้ยินอะไรอย่างนี้ก็ทุกข์แน่นอนจำเสียงว่าเขาพูดผิด เขาพูดไม่ดีเขาพูดเหยียดหยามนะคิดถึงเสียงในแง่ว่า คิดแล้วเอาความจำเสียงนั้นมาปรุงร้ายที่จะโต้ตอบอาฆาตพยาบาทเห็นไหม แล้วก็ วิญญาณก็เข้าไปรับรู้อย่างนี้โอ้น่ากลัว อุปทานขันธ์ห้านี่มันมันเป็นทุกข์ทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์เห็นไหมเสียงมันเป็นทุกข์ตั้งแต่โดยธรรมชาติเห็นไหมไปพลาดตั้งแต่แรก ทุกข์เพราะว่ามันไม่คงที่มันเป็นเหตุปัจจัยแล้วมันก็แปรปรวนไปยืดไว้อีกเอ้าอย่างนี้ปั๊บเห็นไหม ไอ้ตัณหานี่เองที่อยากให้คำพูดก็เป็นอย่างนั้นคำพูดก็เป็นอย่างนี้อยากให้เสียงเป็นอย่างนั้นอยากได้ยินเสียงสรรเสริญ ไม่ได้ยินเสียงนินทาไม่ได้ยินเสียงหยาบคาย มันก็เห็นแล้วโอ้ไอ้ตรงนี้นี่เองที่เข้าไป อยากแล้วเข้าไปยึดตัณหาดับ พอรู้แล้วว่าไอ้เสียงจากไอ้ เวทนาจากเสียงไม่ได้มีตัวตนอย่างนี้นะอันนี้ ตัณหาดับอุปทานดับภพชาติดับไหมภพชาติดับ มีใครจะก่อกรรมกับเสียงแถวนี้ไหม หรือเสียงหลวงพ่อตอนนี้มีใครก่อกรรมดีกรรมชั่วกับเสียงหลวงพ่อไหม มีใครขึ้นสวรรค์ตกนรกตรงนี้ไหมถ้าไม่มีการก่อกรรมนี่จะเห็นเลยนะว่าตอนนี้จะเป็นจะเป็นนิโรธและความเห็นถูกก็จะเป็นมรรคนะ ถึงญาณที่สิบสองแล้ว ถ้าเข้าใจตัวนี้ก็จะเกิดญาณที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกคือโคตรภูญาณมรรคญาณผลญาณและปัจเจกปัจเจเวคญาณนะอันนี้เป็นโลกุตรญาณทำไม่ได้นะ แต่ถ้าสิบสองญาณนี้ผ่านมาโดยสมบูรณ์แบบ อย่างสอดคล้องกันทั้งสี่ญาณที่เหลือ ที่จะเป็นมรรคญาณที่ทำให้ ไม่เกิดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วกันนะจริงๆไม่มีใครเกิดอยู่แล้วล่ะ คือไม่เกิดในสวรรค์นรกอีกต่อไปอะไรนะ ก็เพราะเราก็ลองนำมาทบทวนเฉพาะเรื่องเสียงก่อนเรื่องเดียวนะ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะที่ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรและขอให้ อวยพรให้ได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด